ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส
นะโม
นะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส
โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิรสานามามิ
อันนมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ อามหังธัมมังอภิปูชยามิ อามหังธัมมังศิรสานามามิ
อันนมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อันธมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนาปาทัญจะพนามเส
พุทโธสุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสะปาภูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจัตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณูปาทานขันโธ เยสัมปริญญายะ ธารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปชามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลาสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายะสังวัตตุ
อันธมยังปฏิทานคาทายโยพนามะเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุจิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราชปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัทายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ